สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปกินไปอิ่มกันจนตัวแตกกับของกินของอร่อย ราคาเบาๆหนักพุงสบายกระเป๋านะครับ สำหรับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาแถว เขาเรียกบางโพนะครับเพื่อนๆบ้านโพ ก็อยู่ในจังหวัด น่าจะเป็นรอยต่อระหว่างนนทบุรีกับปทุมธานีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆร้านพารวย ข้าวขาหมูและขนมจีนบุฟเฟ่ราคาเดียวแค่ 78 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอิ่มครบ จบไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารหลัก อาหารทานเล่น ขนมหรือว่าน้ำดื่มนะครับครบจบในราคาแค่ 78 บาท ตอนที่ผมมานะครับก็เป็นช่วงประมาณบ่าย 2แล้วนะครับเพื่อนๆดูคนยังเยอะอยู่เลยนะครับช่วง 11 โมงนะครับไปจนถึงบ่าย โมงกว่าๆเนี่ยคนจะแน่นมากๆนะครับสำหรับร้านนี้ พารวย ข้าวขาหมูและขนมจีนบุฟเฟ่ราคาเดียวจ่ายจบครบ อิ่มจุกๆในราคาแค่ 78 บาท ก็ตัวขาหมูนะครับคนเยอะมากๆคิวยาวนะครับเล่นขนมจีนก่อนเลยนะครับ เข้ามาถึงนะครับก็จะมีบาร์ขนมจีนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ สามารถหยิบเส้น ผัก เกือบ 20 รายการนะครับตัวผัก และน้ำยา มีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทิ น้ำพริก และแกงเขียวหวานนะครับเพื่อนๆทุกอย่างนะครับตักกี่รอบก็ได้ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดรอบนะครับเพื่อนๆ คือเป็นบุฟเฟ่ที่แบบ ใจถึงมากๆครับ ร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ ของอร่อยๆอิ่มแบบนี้ ต้องช่วยกันสนับสนุนกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักมีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผักแพ้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผักนี้แพงๆนะครับก็ยังเอามาเป็นบุฟเฟ่ให้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วก็จะมีมะเขือ กะหล่ำปีซอย นี่ครับแล้วก็ผักชีลาว ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง นี่ครับเพื่อนๆผักเยอะมากๆแล้วดูน้ำยานะครับเพื่อนๆข้นมากๆครับ นี่ครับ ข้นขนาดนี้และลูกชิ้นตักได้ไม่อั้นด้วยนะครับอันนี้ถ้วยนะครับเพื่อนๆ จริงๆเป็นถ้วยใส่ขนมนะครับผม มาครั้งแรกไงก็ไม่รู้ ตักใส่ น้ำยาซะงั้น นี่ครับน้ำยามีให้เลือก4อย่างนะครับเพื่อนๆ เข้มข้นทุกเมนูเลยครับเพื่อนๆเข้มข้นทุกอย่างเลย เนี่ยแล้วอยู่ตัว แกงเขียวหวานไก่นะครับเห็นมะเขือแล้วแบบ อยากจะวานทั้งหม้อมะเขือเขาต้มได้ดีมาก เห็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้อร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ทั้งสีสันของแกงนะครับแล้วก็ ตัวไก่นะครับเต็มหม้อเลยครับและเพื่อนๆและตัวมะเขือนะ ผิวเขาสวยด้วยแล้วก็นิ่มด้วยมะเขือแบบนี้อย่างชอบเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วก็จะมีตัวเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีน้ำเชื่อมให้ โอ้โห ใจถึงมากๆครับ นี่นะมีเมนูพิเศษด้วยนะครับเป็นเมนูส้มตำ จะตำเองหรือเรียกพนักงานตำให้นะครับได้หมดครับเพื่อนๆนี่ครับถือว่าเป็น ความอร่อยที่แบบ78 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆกินแค่ขาหมูจานแกงเขียวหวานจาน แล้วก็ ตบด้วยขนม หรือว่าจะ ส้มตำก่อนตบขนม ยังไงก็คุ้มครับเพื่อนๆก็ถือว่าตกจานละ20 บาท คุ้มอร่อยเวอร์วังมากๆนะครับ ร้านแบบนี้ผม คิดว่าเขาทำด้วยใจนะครับเพื่อนๆดูครับ แล้ววัตถุดิบดูขาหมูครับเพื่อนๆทั้งความหอมนะครับสีสันและหน้าตาคือน่าทานมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับสามารถ ราดน้ำซอสของตัวขาหมูตามความชอบเลยนะครับเพื่อนๆ ชอบแบบฉ่ำๆหรือว่าชอบแบบน้อยๆนะครับราดตามความชอบเลยครับ แล้วดูสับมาให้แบบนี้ เยอะมากๆเหมือนกลัวลูกค้าไม่อิ่มอะครับ และที่สำคัญนะครับสับแบบชิ้นใหญ่ๆ คำโตๆสะใจนะครับเพื่อนๆ ก็ขาหมูนะครับสามารถ สั่งมาได้เลยนะครับเพื่อนๆคือร้านนี้แบบ อย่างที่บอกไปครับเพื่อนๆคือเป็นร้านที่แบบ ใจถึง แล้วแบบ เอาใจลูกค้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ คือเขาเข้ามาเนี่ยให้จานมา2ใบเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถ จะเอาเป็นขาหมู2จานเลยหรือว่าจะเป็น ขนมจีน1จาน ขาหมู1จาน หรือว่าจะเลือกเป็นเมนูส้มตำแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเพื่อนๆใจถึงมากๆครับให้จานมาทีเดียว2ใบ เข้ามาถึงนะครับผมตักขนมจีนเข้ามาก่อน แต่เห็นข้าวขาหมูแบบนี้ เปิดตัว ข้าวขาหมูก่อนเลยครับเพื่อนๆคือแบบมีความอร่อยแบบฉ่ำๆอะครับเพื่อนๆและรสชาติของตัว เขาเรียกอะไรน้ำพะโล้นะครับ รสชาติแบบละมุนกลมกล่อม และขาหมู กับตัวน้ำพะโล้ร้อนๆ ข้าวร้อนๆ ทานแล้วมันได้อรรถรสมากๆครับ เป็นความอร่อยที่คุ้มเวอร์เวอร์แค่ทานข้าวขาหมู2จานนะครับเพื่อนๆ แล้วโปะเยอะขนาดนี้หาทานที่ไหนได้ครับเพื่อนๆ แค่ทานข้าวขาหมูแบบ ทั่วไปนะ เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนๆ50 บาททั้งตบติดเขียงแล้วก็หั่น สับ มาโปะบนข้าว แต่ดูร้านนี้ครับเพื่อนๆจ่าย78 บาทครบจบ ทุกอย่าง ทั้งเมนูอาหารทานหลักทานเล่น หรือว่าจะเป็น ส้มตำ น้ำดื่มยังบริการฟรีครับเพื่อนๆ อิ่มครบจบร้านนี้ตบด้วยขนมหวานเย็นชื่นใจกับเฉาก๊วย โอ้โหเพื่อนๆครับ อร่อย คุ้มเวอร์วังเอาใจผมไปเลยครับเต็มเต็มดวงเลยครับเพื่อนๆร้านนี้ ความอร่อยนะครับให้100เลยครับเพื่อนๆร้านนี้อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง เนี่ยต่อด้วยตัวขนมจีนนะครับเพื่อนๆดูครับ น้ำยาเข้มข้นหอมมากๆครับเพื่อนๆ และตัว ลูกชิ้น หรือว่าจะเป็นขาไก่นะครับข้อไก่นะครับ เปื่อยนุ่มละมุน ผักสดกรอบๆนี่ครับเพื่อนๆ จะตักแบบผมก็ได้นะครับตักเป็นถ้วยๆแบบนี้ พอเราทานเสร็จนะครับก็เอา
อันนี้ผสม
ตัว
ป่ากับน้ำกะทิ
ทิชชู่นะครับเช็ดให้มันสะอาดหน่อยครับเพื่อนๆแล้วก็ไปตักตัวเฉาก๊วยหรือว่าตัวเฉาก๊วยนะครับจะใส่เป็นถ้วยแก้วน้ำนะครับเขามีแก้วน้ำบริการให้เพื่อนๆนะครับเป็นแก้วน้ำพลาสติกนะครับเพื่อนๆสามารถตักได้
กำลังดีเลยหอมนะ
ลืมบอกไปนะครับสำหรับร้านนี้นะครับจะมีเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เสียตังค์เพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับ คือตัวไข่เนี่ยครับเพื่อนๆไข่10 บาทผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆไม่ใช่แค่ไข่ต้มนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือเป็นไข่แบบ เอาไปแช่ในน้ำพะโล้จนน้ำพะโล้ ซึมเข้าเนื้อ ทุกอนูอร่อยแบบ คุ้มมากๆ ขนมจีนนะครับเพื่อนๆตัวขนมจีนนะครับเส้นขนมจีนก็เหนียวนุ่ม ซูด เพลินๆอร่อยมาก คือเป็นแบบร้านที่เลือกวัตถุดิบมาแต่ละอย่างนี่คือแบบอย่างดีเลยครับเพื่อนๆและตัวน้ำยานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาป่า หรือจะเป็นน้ำยาแบบ กะทิ หรือว่าเป็นแกงเขียวหวานและตัวน้ำพริกสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานขนมจีนนะครับ บอกได้เลยครับว่าอร่อยทุกเมนู และผักให้แบบฉ่ำๆคือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ชอบทานขนมจีน ก็คุ้มเพื่อนๆที่ชอบทานข้าวขาหมูก็คุ้ม อร่อยทุกเมนูครับเพื่อนๆอร่อยจน ตัว เฉาก๊วยครับเพื่อนๆเฉาก๊วยก็เด้ง หนึบ หอมตัวน้ำตาลทรายแดง และ น้ำเชื่อมฉ่ำๆหวานๆกันไปเลยครับเพื่อนๆ
พอไม่เอาแล้วครับ
ก็อีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆต่อด้วยตัวเนี่ยครับ คากิ คาจัก สำหรับจานนี้ก็เป็นคาจักนะครับคาจักนี่ก็จะเป็นตัวที่ต่อจาก ตัวคากิครับเพื่อนๆ แล้วดูอันใหญ่ๆมากๆสับให้ทั้งอัน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับเพื่อนๆ เป็นร้านที่แบบ ใจฟูมากๆครับมาทานร้านนี้ นี่ครับแถวนี้เขาเรียกบ้านโพนะครับเพื่อนๆขับเข้ามาในซอยบ้านโพนะครับหรือปักหมุดมาที่ร้าน
คาจักทั้งขาเลยโคตรคุ้ม
พารวยข้าวขาหมูบุฟเฟ่ได้เลยครับเพื่อนๆร้านเขาทำ หมุดในแผนที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทางร้านก็เปิดขายมาน่าจะครบปีแล้วนะครับเพื่อนๆยังยืนยันราคาเดิมอยู่ที่78 บาท คุ้มอร่อยครบจบในร้านเดียวรับรองนะครับเดินทางมาทานร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูคาจักครับเพื่อนๆสับมาให้แบบสะใจมากๆคาจักนะครับมันจะเป็นตัวที่ต่อจากคากิ มันจะมีทั้งเนื้อทั้งเอ็น มัน และหนังแบบนุ่มๆหนึบๆและร้านนี้ต้มได้ดีมากๆกำลังสวย กำลังหนึบกำลังกรุบ และซุป เข้าเนื้อทุกอนูโอ้โหเพื่อนๆครับ อร่อยเวอร์คุ้มเวอร์ นี่ครับเพื่อนๆคาจักมันจะเป็นแบบนี้ครับเด้งๆแบบนี้ ทั้งคาจิและคาจักนะครับเพื่อนๆ เขาจะสับมาแบบให้ฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆจะเอาเป็นเต็มข้อหรือว่าครึ่งเดียวบอกกับทางร้านได้เลยนะครับทานไม่หมดก็บอกเขาได้นะครับว่า รอบนี้ขอน้อยๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดรอบนี้ผมตักข้าวไปนิดเดียวนะครับเพื่อนๆโปะมาเยอะให้ขนาดนี้ แล้วเป็นข้าวขาหมูบุฟเฟ่ที่ ได้ทั้งความอร่อย สำหรับตัวผักนะครับ ก็สามารถตักเองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ผักกาดดองนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวผักคะน้านะครับเพื่อนๆ อร่อยยันผักนะครับ บอกเลยครับ ตัวผักกาดดองก็เลือกใช้ของดีๆนะครับ ทั้งมี ความหอมนะครับ ความเปรี้ยว ความนุ่ม โอ้โห อย่างแจ่มครับเพื่อนๆ สำหรับร้านพารวยข้าวขาหมูบุฟเฟ่และขนมจีนนะครับ จบในราคาเดียวแค่ 78 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งขนมและน้ำดื่ม และยังมีเมนูพิเศษในแต่ละวันด้วยนะครับ เปิดพร้อมขายตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ เป็นจนถึง 4 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความอร่อยแบบอิ่มจุใจราคาเบาๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ